แม่คือเวลาทำคดีชันสูตรพลิกศพเนี่ยนะครับมันก็มีสองประเด็น เพราะว่าไอ้ผู้กำกับโจ้เนี่ยเสียชีวิตอยู่ระหว่างการควบคุมของเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์คือเสียชีวิตในเรือนจำนะครับ คดีนี้เจ้าพนักงานเนี่ยคือเจ้าหน้าที่ตำรวจอัยการเจ้าพนักงานฝ่ายปกครองและแพทย์เนี่ย ต้องร่วมกันไปตรวจสภาพที่เกิดเหตุและทำคดีโดยหลักการทำคดีเขาจะให้ตำรวจเนี่ยเป็นหลักนะครับและอัยการจะให้ข้อแนะนำนะครับ หนึ่งต้องพิสูจน์สันนิษฐานว่าหนึ่ง เขาฆ่าตัวตายเองหรือมีผู้อื่นทำให้ตาย กรณีถ้ามีผู้อื่นทำให้ตายเนี่ยนะครับ ถ้าผู้อื่นทำให้ตาย เรือนจำจะต้องเปิดกล้องวงจรปิดทั้งหมดว่าก่อนที่ผู้กำกับโจ้จะเข้าไปอยู่ในห้องเนี่ย มีใครเข้าไปอยู่ก่อนไหมนะครับหรือว่าผู้กำกับโจ้เข้าไปแล้วมีใครเข้าไปไหมซึ่งทางเรือนจำเขาก็บอกแล้วท่านรัฐมนตรีทวีสอดส่องบอกแล้วว่าให้เรือนจำเปิดกล้องวงจรปิดทั้งหมด ในรอบไทม์ไลน์ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย นักข่าวเข้าไปดูกันอะไรที่มันเป็นภาพนิ่งๆไม่มีคนเคลื่อนไหวก็ให้เดินเร็วๆไป speed แปด speed สิบสองอะไรก็ได้แต่ถ้ามีคนก็ still ภาพเขาไว้แล้วก็ดูว่าใครเป็นคนเดินเข้าไป เพราะบาดแผลที่คุณหมอชันสูตรออกมาเนี่ย มันมีร่องรอยรัดทำให้ขาดอากาศหายใจ นะครับแต่ผมไม่รู้ว่าร่องรอยเนี่ย มันเป็นปมไปถึงข้างหลังหรือเปล่า คือคนถ้าเอาผ้ารัดแล้วก็ดึงแขนมาสองคนน่ะ หรืออีกคนนั่งค่อม แล้วก็ดึงเข้ามา หรือผูกเป็นปมไปแล้วแล้วก็ดึงเข้ามาเพราะมีบาดแผลที่ที่บริเวณมือด้วยไงถ้าบริเวณมือเนี่ยก็ต้องดูว่าที่เขาอ้างว่า จากการตัดแล้วศพมันล้มมาแล้วทำให้เกิดบาดแผลบาดแผลก่อนตายหลังตายไม่เหมือนกันซึ่งแพทย์เขาจะเก่งกว่าเราเขาจะตรวจสอบได้ ถ้าเกิดว่าเขาฆ่าตัวตายจริง ก็ต้องไปดูในกระเพาะว่ามียาพิษยานอนหลับอะไรหรือเปล่านะครับ ตรงนี้มันจะได้กระจ่างชาวบ้านและสื่อมวลชนจะได้เข้าใจไงว่าไอ้โจ้เนี่ยฆ่าตัวตายจริงหรือเปล่าถ้าฆ่าตัวตายจริงมันก็จบนะครับจบส่วนให้ภาวะความกดดันที่เขาโดนซ้อมมาก่อน อันนั้น เขาแถลงมาว่า ไอ้โจ้ไปถอนเรื่องแล้ว ถอนเรื่องแต่ความผิดมันปรากฏผู้บังคับบัญชารับทราบก็ลงโทษทางวินัยกับ ทางไอ้คนก่อเหตุไปผู้คุมที่ก่อเหตุไปนะครับเรื่องมันจบผมเองในฐานะที่ เคยทำสำนวนแบบนี้มาและพอมีประสบการณ์แบบนี้เราก็ตั้งข้อสงสัยไม่ใช่ไปกล่าวหาราชทัณฑ์นะโอกาสเป็นไปยาก ที่ใครจะจับไอ้โจ้ไปผูกคอแบบนั้นนะครับโอกาสเป็นไปได้ได้ยากแต่ว่ามันต้องพิสูจน์ให้สิ้นสงสัยตำรวจ เวลาทำสำนวนก็ต้องสงสัยทุกประเด็นสงสัยทุกประเด็นและตัดไปทีละประเด็นประเด็นประเด็นไปนะครับ
อย่างในส่วนอย่างในส่วนตัวค่ะ
เคยทำ
ที่บอกว่าจุดที่มันมีการผูกอะหากเป็นคนปกติอาจจะต้องยืนทำไหมแต่นี่เป็นลักษณะของการนั่งแล้วก็เหยียดขา
เราไม่รู้เราไม่ได้ไปดูที่เกิดเหตุนะว่าผ้ามันสั้นมันยาวขนาดไหนนะครับถ้ามนุษย์ปกติเนี่ย ไอ้นั่งตายหรือนอนตายหรือกั้นหายใจตายเนี่ยมันเป็นไปได้ยากถ้าคนจะผูกคอมันก็ผูกสูงหน่อยเพื่อทิ้งน้ำหนักมาแป๊บเดียวมันก็สิบห้าวินาทีมันก็จะหมดสติแล้วนะแต่ว่าพอมันนั่งตายเนี่ย มันยืดตัวหน่อยมันก็หายใจได้แล้วนะครับ อะไรที่มันผิดปกติ ถามว่าเป็นไปได้มันก็เป็นไปได้ถ้าเขาบอกผ้าสั้น แล้วมันมัดลำบากมันต้องไปทดลองทดสอบพนักงานสอบสวนต้องไปดูที่เกิดเหตุซ้ำและจุดสำคัญก็คือผ้านั้นน่ะ ถ้าโจ้มันผูกคอตายเอง ดี เอ็น เอ โจ้ต้องติด ใครเป็นคนไปตัดไปแกะใครเป็นคนช่วยอาจจะมีคนหนึ่งสองคนก็แยก ดี เอ็น เอ ออกมาแต่มันมี ดี เอ็น เอ คนที่สี่เข้าไป นะครับ มันก็ สอบพิรุธได้นะครับเราก็ต้องเคลียร์ให้มันสิ้นสงสัยนะครับในการสอบสวนอย่าลืมว่าตำรวจ อัยการศาลราชทัณฑ์อยู่ในกระบวนการยุติธรรมนะ ถ้าเราตอบไม่สิ้นข้อสงสัยแล้วเนี่ยมันจะทำให้ชาวบ้านเขาขาดความเชื่อถือในกระบวนการยุติธรรม นะครับถ้าเขาขาดความเชื่อถือเนี่ยมันก็มาใช้หลักกฎหมายในการปกครองดูแลชาวบ้านไม่ได้ครับ
ท่านคะในฐานะที่เคยเป็นอดีตผู้บังคับบัญชาเนี่ยเห็นบอกว่าจริงๆแล้วอดีตผู้กำกับโจ้เนี่ยก็อาจจะไม่มีความใจเด็ดพอที่จะมาฆ่าชีวิตหรือ
โอ้ยผมมองว่าไอ้โจ้เนี่ยมันใจไม่ถึงที่จะไปฆ่าตัวตายหรอกโดยส่วนตัวนะแล้วก็มันติดมาเนี่ยมันนิ่งแล้ว มันติดมาสามปีกว่า ไอ้ภาวะความกดดันเนี่ยมันยากนะครับมันยากนะครับ ถูก จับศาลพิพากษาประหารชีวิตลดเหลือจำตลอด ยึดทรัพย์ไปหมดเนื้อหมดตัวแล้ว มันน่าจะไปฆ่าตัวตายตอนโดนยึดทรัพย์หรือโดนศาลตัดสินใหม่ๆนะครับแต่ปล่อยยาวมากระทั่ง เกิดเหตุก่อนเกิดเหตุเมียก็ไปเยี่ยมไม่ได้มีส่ออาการเลยว่าจะฆ่าตัวตายยังคิดวางแผนชีวิตว่าออกไปจะทำอย่างไงดีจะสู้คดียังไงดี มันไม่ได้ส่อเหตุว่าจะฆ่าตัวตายแต่ผมก็มาสงสัยประเด็นหนึ่งนะ ประเด็นหนึ่งที่อาจจะทำให้เขาคิดสั้นคืออาจจะเศร้าในชีวิตอ่ะ คือคำสั่งแต่งตั้งโยกย้ายตำรวจมันเพิ่งออกไงเขาเป็นนักเรียนนายร้อยรุ่นห้าสิบเจ็ด รุ่นเขาก็มีใครมีบางคนได้ขึ้นเป็นรองผู้บังคับการมีบางคนก็ได้ดีอาจจะไปเศร้าก็ได้ว่าเอ้ย เพื่อนไปได้ดีกันหมดแล้วเราและชีวิตทำไมตกต่ำอย่างนี้เขาอาจจะคิดสั้นก็ได้มันก็เป็นไปได้ทั้งสองทางอ่ะผมยังไม่ได้ให้น้ำหนักไปทางไหนนะว่าฆ่าตัวตายเองหรือถูกฆาตกรรมนะครับ
ท่านเรวัตได้คุยกับทางครอบครัวบ้างไหมครับได้ปรึกษาไหม
ไม่ได้คุยเลยเขาเคยติดต่อมาขอให้ผมช่วยเหลือผมบอกผมไม่เกี่ยวข้อง ผมไม่เกี่ยวข้องนะครับถามว่า ไอ้โจ้เนี่ย เขาไปก่อเหตุ ก่อเหตุเนี่ยไม่ใช่มันใจคอโหดร้ายก่อเหตุเพราะจับผู้ต้องหายาเสพติดได้แต่ เสือกเอาถุงดำไปคุมเขานะครับแล้วก็คุมแล้วก็ไม่ได้รู้ว่ากี่นาทีอะไรเงี้ยปล่อยจนกระทั่งเขาขาดอากาศหายใจตายไปบางคนก็บอกมองเป็นเรื่องเวรกรรมแต่มันก็บอกตอนมันมอบตัวรับสารภาพมันก็บอกว่าผมสั่งลูกน้องเองนะลูกน้องไม่เกี่ยวนะก็ถือว่ามันก็เป็นลูกผู้ชายคนหนึ่งนะครับ
หลังจากนี้ครับ อ่า เราจะติดตามไหมครับว่าคดีมันเป็นยังไง เพราะก็เป็นอดีตลูกน้องเนาะ ก็อดีตเคารพกัน
ไม่ไม่ไม่ครับ เป็นหน้าที่ของและเรื่องนี้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมออกมาเคลื่อนไหว นะครับซึ่งผมเคยเรียนผ่านช่องทางไลฟ์ผมว่าช่องโจเรวัชกลิ่นเกษรน่ะนะว่าทำไมไม่เอากล้องมาเปิดล่ะท่านก็ออกคำสั่งไปแล้วว่าให้กรมราชทัณฑ์เนี่ยเปิดนะครับใครผิดก็ลงโทษไป ท่านก็สั่งลงโทษย้ายออกไปแล้วไม่ให้มีหน้าที่และอำนาจในแดนนั้นนะครับ แล้วก็ตั้งกรรมการสอบสวนทางวินัยเด็กผิดก็ต้องลงโทษกันไปมันอดไม่ได้ที่ว่าผู้คุมในเรือนจำกับผู้ต้องหาหัวแข็งกระด้างกระเดื่องอาจจะ กฎการลงโทษอาจจะ ตบไปบ้างต่อยไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยผมก็คิดว่ามันอาจจะเป็นไปได้แต่ว่ามันไม่ได้ร้ายแรงอะไรไงนะ
แต่ท่านว่าด้วย ด้วยความที่เป็นลูกน้อง นิสัยใจคอเขา เขาเป็นอย่างนั้นจริงไหมครับ แบบอาจจะ หัวรั้น
ไอ้โจ้เนี่ย
อะไรอย่างเงี้ย
คือเราไม่รู้กับผมเนี่ยเขาจะนิ่ม กับคนที่แข็งกว่าเขาจะนิ่มแต่คนที่ เขามองไอ้ตำรวจเนี่ยมันมองผู้ต้องหาเนี่ย เป็นลูกไล่มันอยู่แล้ว พอไปทำผิดในเรือนจำก็บอกเอ้ยมึงมาสูบบุหรี่ได้ไงมึงทำงั้นได้ไง
อาจจะติดตัวนั้นไป
คิดว่าตัวเองยังเป็นตำรวจอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับไอ้พวกนั้นก็ถือว่าเฮ้ยนักโทษเท่ากันมาเสือกทำไมนะครับมันก็ทะเลาะเบาะแว้งต้นเหตุมันมาจากตรงนั้นก่อนไม่ใช่มากับผู้คุมก่อนผู้คุมก็อาจจะไปห้ามอาจจะมีการเถียงกันอะไรกันก็ถือว่ากูก็มีเส้นมีสายเหมือนกันนะ ผู้คุมก็อาจจะระงับยับยั้งอารมณ์ไม่อยู่อาจจะเกิดเหตุอย่างนั้นจริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้เราไม่รู้นะต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะครับ
ในส่วนของการดำเนินการของราชทัณฑ์นะคะหลายคนเขาก็มองว่าหากใครเข้าไปในเรือนจำแล้วหากถูกผู้คุมกระทำอย่างเงี้ยการตรวจสอบเนี่ยก็เหมือนแบบมันยากมันไม่มีกระบวนการที่ชัดเจนเรามองไงบ้างคะเรื่องนี้
ยาก ยาก มันยากนะในเรือนจำเนี่ยเขาก็มีกฎระเบียบคือเขาต้องดูเรือนจำมีความต้องคิดว่าผู้ต้องหา ใหญ่ๆหรือมีอิทธิพลมากๆจะแหกคุกวางแผงแหกคุกเขาก็ต้องมีกฎระเบียบเขา ตำรวจจะเข้าไปสอบ พยานคนนั้นคนนี้ถามว่านักโทษใครที่เห็นเหตุการณ์จะกล้าให้การล่ะในเมื่อมันจะต้องติดคุกอยู่ ต่อไปแล้วมันจะต้องอยู่ในความควบคุมดูแลของพวกคุมเดี๋ยวก็โดนกระทืบตายห่าสิมันก็ต้องเอาตัวรอดสู้บอกไม่เห็นซะดีกว่า
ก็มีการเสนอว่าให้อัยการมาร่วมตรวจสอบคดีนี้อะไรอย่างเงี้ยตามขั้นตอน
นะ คดีนี้อัยการต้องมาร่วมอยู่แล้วครับเพราะว่าเป็นคดีชันสูตรพลิกศพตายอยู่ในความควบคุมของเจ้าพนักงานอัยการกับตำรวจต้องเข้าไปแต่เวลาจะไปดูที่เกิดเหตุก็ต้องแจ้งผู้บัญชาการเรือนจำเขาไม่อนุญาตก็นั่งรอข้างนอก นะมันก็เดินยากนิดนึงนะแต่ว่าท่านรัฐมนตรีท่านก็สั่งแล้วว่าให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะเขาจะเข้าไปเวลาไหนอะไรยังไงก็ต้องนั่นแล้วก็นอกจากตรวจ ดี เอ็น เอ แล้วผมก็ฝากคุณหมอที่ทำการตรวจ ชันสูตรด้วยว่าล่องรอยรอยรัดเนี่ย มันเข้ากันกับผ้าตามที่ท่านบอกเนี่ยก็ถูกแต่ดูปมข้างหลังหน่อยเถอะ เราสันนิษฐานจะได้ตัดข้อว่าคนอื่นทำร้ายให้ตายไป อาจจะผมนั่งค่อมแล้วก็เอา เอาผ้าดึงเข้าไว้ กด ซ้ายขวาเนี่ยสิบห้าวินาทีแม่งก็สลบแล้วหรือผูกเรียบร้อยแล้วมีคนจับแขนดึงเนื่องจากที่ผมพูดประเด็นนี้คือมันมีที่คุณหมอบอกว่ามีบาดแผลที่แขนไง นะครับบาดแผลที่แขนไงนะครับถ้าบาดแผลมันเกิดก่อนตายหลังตายมันแตกต่างกันหมอเขาพิสูจน์ได้อยู่แล้วคุณหมอก็ดูให้ละเอียดหน่อยตรงนี้นะครับ ขอยัง
ครับ
นะขอบคุณมากเดี๋ยวจะรีบไปสวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
แต่ถ้าด้วยความที่ผู้กำกับโจ้เขาเป็นตำรวจอาจจะทำให้ดู มีเงื่อนงำหน่อยเงี้ยเป็นไปได้ไหมถ้าแบบเอออาจจะบาดแผลถลอกเองอะไรเงี้ยเป็นไปได้ไหม
ไม่ได้หรอก มาคือมันล้มไปหลอดผมไม่รู้บาดแผลยังไงไงถ้าเกิดสมมติตัดศพเขาตัดนะตัดศพศพมันก็ล้มมันอาจจะเป็นรอยจ้ำทั้งแขนนอกก็ได้แต่ถ้าเกิดบาดแผลมันข้างในเป็นรอย จับหลังมาอย่างเงี้ยนะครับเพราะนั้น ที่จะเคลียร์ได้คือกล้องวงจรปิดกรมราชทัณฑ์เอากล้องวงจรปิดมาเปิดสื่อมวลชนใครสงสัยทนงทนายไปนั่งดูกันเลยคุณก็ไปนั่งเฝ้าสิ ไม่ต้องตามข่าวนะแล้วมันก็จบมันก็เคลียร์
ต้องไม่ต้องมาวิเคราะห์กัน
ไม่ต้องมาวิเคราะห์วิเคราะห์ผิดวิเคราะห์ถูกวิเคราะห์ไปยังว่าเป็นไอ้โจ้ตัวจริงตัวปลอม อย่างเงี้ยหวัดดีพี่ยุทธหวัดดีครับเดี๋ยวก็รีบกลับเหมือนกันหวัดดีครับ
โอเคครับขอบคุณ
หวัดดี
นี่
ครับ
ครับครับ
คือพี่ขอขอเบอร์ท่านเลยวัดไว้หน่อย จะขอ
เดี๋ยวกูบอกแล้วกูต้องเปลี่ยนเบอร์